ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด
เหตุการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลิฟต์ขนของเกือบทั้งนั้นที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ขึ้นลิฟต์ผิด ชีวิตเปลี่ยน
การที่เราติดค้างในลิฟต์ไม่ควรจะปีน
เดี๋ยวผมชื่อพิษณุชัยเพ็งตาชื่อเล่นชื่อน่านครับ อายุ 11 ขวบครับ
อยู่สังกัดของกู้ภัยอะไรครับ
มูลนิธิประสาทบุญญสถานครับ
กู้ภัยไวซน
59
ช่วยคนช่วยชีวิต
ภูมิใจในตัวน้องน่านไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
เรื่องจริงที่คิดถึง วิถีเณรไต่ราว มันอาจจะดูเหมือนลิฟต์ธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ใครจะคิดว่าแค่กดปุ่มขึ้นลง อาจกลายเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตก็ได้ เพราะลิฟต์บางตัวไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขึ้น และการก้าวเข้าไปเพียงไม่กี่ก้าวอาจต้องแลกด้วยทั้งชีวิต ลิฟต์ที่ไม่มีเซ็นเซอร์ ไม่มีประตูกั้น ไม่มีระบบป้องกันใดๆ หากเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัว รู้แล้วรอด ขึ้นลิฟต์ผิดชีวิตเปลี่ยน วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุสลดในอาคารพาณิชย์ 5 ชั้น ซึ่งเปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถโฟล์คลิฟต์ พนักงานหญิงวัย 46 ปีเสียชีวิตจากการถูกลิฟต์ขนของหนีบบริเวณศีรษะ ลิฟต์ที่ควรจะเป็นเครื่องทุ่นแรงในที่ทำงาน กลับกลายเป็นกับดักมรณะที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก และอาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย หากมาตรการความปลอดภัยยังถูกมองข้าม เราจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อีกอย่างไร เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันครับ
เหตุการณ์แบบนี้นี่เท่าที่โดยประสบการณ์นะครับที่เราได้มีโอกาสเข้าไปตรวจสอบเวลามันมีเกิดอุบัติเหตุที่ไหนหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่นะครับลิฟต์ดังกล่าวส่วนใหญ่จะเป็นลิฟต์ขนของเกือบทั้งนั้นที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ทีนี้พอได้ดูในข่าวลึกๆลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เห็นรูปภาพนะครับบางส่วนเนี่ยก็ผมมั่นใจว่าที่นี่ก็คือผมไม่อยากจะเรียกว่าลิฟต์ด้วยซ้ำนะครับมันคล้ายๆเหมือนกับเป็นกระเช้านะครับทำเป็นกระเช้าแล้วก็ใช้ห้อยเป็นตัวดึงให้ขึ้นลงนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเขาห้ามโดยสารโดยเด็ดขาดเพราะระบบ safety ต่างๆที่ เหมือนกับลิฟต์โดยสารและตามมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ตามกฎกระทรวงของเราเองเนี่ยคือลิฟต์พวกนี้จะแทบไม่มีเลย นะครับเพราะนั้นเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรปั๊บเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตได้นะครับเพราะกรณีอย่างนี้ก็ผมคิดว่าไม่ใช่ลิฟต์โดยสารแน่นอนครับผม
ลิฟต์โดยสารคือลิฟต์ที่ออกแบบมาเพื่อให้คนใช้งานโดยเฉพาะ ไม่ใช่สำหรับขนของหนักครับ ลิฟต์ประเภทนี้จะมีประตูอัตโนมัติปิดสนิททั้งด้านในและด้านนอก มีปุ่มกดหน้าชั้นเพื่อเรียกลิฟต์และแผงควบคุมเลือกชั้นภายในลิฟต์ มีเซ็นเซอร์กันหนีบ ระบบหยุดฉุกเฉิน และสัญญาณเตือนครบถ้วน เพื่อให้คนใช้งานใช้ได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญลิฟต์โดยสารต้องผ่านการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอครับ
แต่ถ้าเกิดเราดูในรูปเมื่อกี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นรีโมทนะครับที่เขาต่อลงมาที่ใช้สำหรับพวกห้อยเนี่ยอาจจะเป็นแบบใช้แบบโซ่หรือแบบสลิงนะครับเขาเอาไว้สำหรับดึงกระเช้าขึ้นลงเพื่อใช้สำหรับขนของเรากดปุ่มนะครับกดปุ่มพอเราเอามือปล่อยปั๊บมันก็จะหยุดเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมเห็นในรูปเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นสวิตช์นะครับที่อยู่ในลิฟต์และห้อยลงมาเนี่ยก็ตรงนี้นี่ผมคิดว่าเป็นห้อยแน่นอนนะครับไม่ใช่เป็นมอเตอร์ขับลิฟต์แบบลิฟต์โดยสารทั่วไปลิฟต์ขนของนี่คือเราจะทำกันง่ายๆอาจจะเป็นประตูยืดปกติแล้วที่ประตูเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเซ็นเซอร์ประตูนะครับว่าถ้าเกิดประตูปิดไม่สนิทเนี่ยลิฟต์จะต้องไม่วิ่งเพราะนั้นเราไม่ปิดประตูบางทีลิฟต์ก็สามารถจะวิ่งได้หรือบางที่ซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับที่เราเจอเนี่ยคือประตูตรงนี้ไม่มีเลยคือโล่งไว้เลยก็วิ่งก็วิ่งขึ้นไปเลยเพราะก็ถือว่าเอาใช้อยู่ในห้องแถวหรืออะไรง่ายๆไม่ใช่ในที่สาธารณะแต่อย่าลืมนะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยคนที่ไปใช้หรือว่าแม้แต่พนักงานไปใช้หรืออะไรก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
หลายคนอาจไม่รู้ว่าลิฟต์ก็อยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมเช่นกันครับ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานซึ่งมีกำหนดไว้อย่างชัดเจน ในกฎกระทรวงกำหนดอาคารประเภทที่ต้องจัดให้มีการบำรุงรักษาเครื่องกลตามมาตรฐาน พ.ศ. 2564 ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 โดยลิฟต์ในอาคารสูง อาคารชุด ห้างสรรพสินค้า โรงแรม หรืออาคารสาธารณะต่างๆ ที่มีการใช้งานโดยคนทั่วไป จะต้องมีการตรวจสอบสภาพและบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง โดยวิศวกรหรือช่างผู้ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ลิฟต์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือความสะดวก แต่ยังเป็นเรื่องของความรับผิดชอบตามกฎหมายที่ต้องมีการดูแลอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุเศร้าที่อาจป้องกันได้ตั้งแต่แรกครับ
สมมุติว่าเราละไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เข้าไปโดยสารในลิฟต์ที่เขาห้ามโดยสารอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เกิดลิฟต์เกิดติดขัดหรือติดค้างนะครับการที่เราติดค้างในลิฟต์ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ขนของลิฟต์โดยสารหรือลิฟต์อะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่ติดค้างในลิฟต์ไม่ควรจะปีนหรือแหวกประตูหรืออะไรออกมาเองส่วนใหญ่คนติดค้างอยู่ในลิฟต์นะครับจะตกใจกลัววิธีการปฏิบัติตัวอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือกดปุ่ม Emergency Call นะครับคนข้างนอกมาช่วยเรานี่คือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดพอเป็นลิฟต์ของระบบ Emergency Call ก็ไม่มีแต่ทีนี้ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีติดกันอยู่2คนอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือปีนออกมาแล้ว นะครับพอคนที่2ปีนออกมาแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่รู้ลิฟต์มันเคลื่อนถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเรืออะไรก็ได้แจ้งคนข้างนอกคนข้างนอกเวลาจะไปช่วยนะครับประเด็นสำคัญมากๆเลยอันแรกนะครับสับ main breaker ออกก่อนทุกครั้งเราตอบไม่ได้นะครับว่าไฟฟ้ามันจะมาเมื่อไหร่ถือเป็นข้อปฏิบัติเลยก่อนจะช่วยเหลือคนออกจากลิฟต์เราจะต้องสับ main breaker ออกก่อนทุกครั้งพอเราสับ main breaker ออกก่อนครับทุกอย่างจบหมดเลยครับลิฟต์จะเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วอยู่ๆแล้วมันจะเคลื่อนที่แบบในข่าวที่เกิดขึ้นมันจะไม่มีเด็ดขาดเคสนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดไปแล้วในการไปใช้ลิฟต์ขนของถ้าเกิดท่านสับ main breaker ออกก่อนนะครับ บางทีให้เขาออกมาหรือปีนออกมาผมว่ายังมีความปลอดภัย
หลายคนเห็นแบบนี้แล้วอาจจะสงสัยแล้วตกลงว่าเราขึ้นลิฟต์ขนของได้ไหมคำตอบคือขึ้นได้ครับ ถ้าลิฟต์นั้นถูกออกแบบมาให้คนโดยสารได้ด้วยตัวอย่างง่ายๆเช่น ลิฟต์ขนของในคอนโดมิเนียมลิฟต์ขนของในห้างสรรพสินค้าลิฟต์ในโรงแรมหรืออาคารสำนักงานพวกนี้มักเป็นลิฟต์ที่เรียกว่าลิฟต์บริการหรือลิฟต์ขนของที่รองรับผู้โดยสารซึ่งถูกออกแบบมาให้คนใช้งานร่วมกับการขนของได้มีระบบความปลอดภัยครบถ้วนครับ ลิฟต์ขนของที่คนขึ้นได้มีปุ่มควบคุมด้านในมีแสงแสดงสถานะชั้นมีระบบความปลอดภัยมีการระบุชัดเจนว่าอนุญาตให้คนขึ้น ลิฟต์ขนของที่คนขึ้นไม่ได้ไม่มีปุ่มควบคุมภายในไม่มีระบบความปลอดภัยสำหรับคน มักใช้รอกหรือระบบอัตโนมัติไม่มีประตูกั้นที่ปลอดภัย ถ้าลิฟต์ไม่มีปุ่มและดูไม่เหมือนลิฟต์โดยสารอย่าเสี่ยงขึ้นเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของคุณครับ
บริษัทลิฟต์นะครับที่ได้มาตรฐานในเมืองไทยทุกบริษัทที่ติดตั้งลิฟต์ก็ต้องได้มาตรฐานเหล่านี้ถึงจะจำหน่าย ขายลิฟต์ได้เวลาติดตั้งไปถึงอาคารแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องของอาคารเลยครับที่ว่าจะต้องมีการดูแลบำรุงรักษานะครับแล้วก็มีการ ตรวจซ่อมให้มันปลอดภัยอยู่ 100% อยู่ตลอดเวลานะครับตามมาตรฐานจริงๆนะครับลิฟต์ทุกตัวโดยเฉพาะลิฟต์โดยสารจะต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งบางทีเราก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือผู้ที่ดูแลกฎหมายควบคุมกฎหมายไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องตรงนี้เพราะนั้นอุบัติเหตุบ้านเราถึงเกิดอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ้าของอาคารนะครับหรือว่าผู้ ที่มีลิฟต์อยู่ในอาคารนะครับปฏิบัติตนตามกฎกระทรวงหรืออะไรต่างๆนะครับมีวิศวกรดูแลมีบริษัทที่ได้มาตรฐานดูแลบำรุงรักษาผมเชื่อว่าอุบัติเหตุเหล่านี้แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะลิฟต์เขาถือว่าเป็นอุปกรณ์ขนส่งคนที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดในโลก
ไม่มีใครคาดคิดครับว่าแค่ขึ้นลิฟต์จะกลายเป็นเรื่องถึงชีวิต แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงและยังเกิดขึ้นซ้ำๆ บางคนรีบ บางคนชิน บางคนคิดว่าไม่เป็นไร แต่บางคนแค่พลาดครั้งเดียวก็อาจไม่มีโอกาสได้แก้ตัว ก่อนจะก้าวเข้าไปในลิฟต์ลองหยุดดูเรื่องของความปลอดภัยสักนิด แค่รู้เท่าทันสังเกตให้เป็น คุณก็อาจจะหลีกเลี่ยงอันตรายที่ไม่มีวันย้อนกลับและกลับไปแก้ไขได้ ชีวิตเรามีค่ามากครับ ความรีบหรือความเคยชิน ป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าเสียใจทีหลังครับ
เดี๋ยวผมชื่อพิษณุชัยเพ็งตาชื่อเล่นชื่อน่านครับ อายุ 11 ขวบครับ
อยู่สังกัดของกู้ภัยอะไรครับ
มูลนิธิประสาทบุญญสถานครับ
กู้ภัยไวซน
59
ช่วยคนช่วยชีวิต
ภูมิใจในตัวน้องน่านไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series